ช้างพลายตกมันพังทุกอย่างที่ขวางหน้าปศุสัตว์จังหวัดระนอง ยิงลูกดอกยาสลบหยุดการคลั่ง เมื่อวันที่ 30 เม.ย. 2566 ช่วงเวลาประมาณ 8 นาฬิกา 10 นาที นายจุลวิศิษฐ์ ลิ่มศิลา นายกเทศมนตรีตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง รับแจ้งเหตุช้างพลายซึ่งเป็นช้างเลี้ยงสำหรับชักลากไม้ยางพารา เกิดตกมันหลุดจากสถานที่เลี้ยง โดยมีโซ่มัดขาหน้าผูกติดขาขวายาวกว่า 30 เมตร ออกอาละวาดทำลายทรัพย์สินของประชาชน บริเวณหลังเทศบาลตำบลน้ำจืด โดยวิ่งไล่เจ้าหน้าที่ที่คอยมาสังเกตการณ์ จึงรีบสั่งการให้เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลน้ำจืด รีบออกแจ้งเตือนให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้าน พร้อมแจ้งข่าวต่อให้เพื่อนบ้านทราบ และประสานทั้งฝ่ายปกครองของอำเภอกระบุรี ตำรวจ สภ.กระบุรี และปศุสัตว์อำเภอกระบุรี ร่วมแก้ไขสถานการณ์ จากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าช้างพลายตัวดังกล่าวอาละวาดทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ทั้งทรัพย์สินของชาวบ้านและทางราชการเสียหายจำนวนมาก โดยช้างทำลายรถยนต์ของประชาชนที่จอดทิ้งไว้ริมทางพังเสียหายหลายคัน ตลอดเส้นทางที่เดินผ่าน ต่อมาช้างพลายถูกหลอกล่อเข้าไปอยู่ในป่าสวนยางพาราเชิงเขาได้ในที่สุด โดยมีเจ้าหน้าที่ยืนคุมเชิงอยู่รอบๆ ค่ะ ขณะที่ช้างพลายยังแอบยืนซุ่มอยู่ พร้อมร้องขู่ทีมปศุสัตว์จังหวัดระนอง และควาญช้างจึงนำปืนลูกดอกยิงยาสลบมายิงใส่ จึงสามารถสยบคลั่งของช้างพลายไว้ได้ โชคดีที่ไม่มีประชาชนได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายแต่อย่างใด ขณะทางเทศบาลตำบลน้ำจืดก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของทรัพย์สินทั้งหมด เพื่อรายงานให้ทางอำเภอและจังหวัดทราบ เพื่อหามาตรการเยียวยาต่อไป